มณฑลทหารบกที่ 29 รับทหารใหม่ที่ตกค้างจากการกักตัวที่บ้านครบ 14 วัน มาตรการการป้องกันโควิด-19 เพื่อส่งเข้าหน่วยฝึกทหารใหม่ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบให้ฝ่ายสรรพกำลังมณฑลทหารบกที่ 29 นำทหารที่ถูกเข้ากองประจำการแผนกทบ.ผลัดที่ 1/2564 ส่งช่วยกองทัพภาคที่ 1 ที่พ้นจากการกักตัว เนื่องจากอยู่พื้นที่เสี่ยงจากการรายงานตัวเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ส่งเข้ากองจำนวนทั้งสิ้น 23 นาย จังหวัดสกลนคร มณฑลทหารบกที่ 12 จำนวน 10 นาย มณฑลทหารบกที่ 18 จำนวน 8 นาย มณฑลทหารบกที่ 19 จำนวน 1 นาย สรุปจำนวนทหารที่ต้องเข้ากอง 19 นาย จังหวัดบึงกาฬส่งให้มณฑลทหารบกที่ 12 จำนวน 3 นาย และมณฑลทหารบกที่ 19 จำนวน 1 นาย สรุปจำนวนที่ต้องเข้ากอง 4 นาย ผลตรวจหาเชื้อโควิดแบบ Rapid Test เป็น Negative ทั้งหมด ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน